เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับปลาดุกทอดกรอบ พริกกระเทียม ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารังสรรค์เมนูใหม่นะครับเมนูนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับ สามชั้นคั่วเกลืออะไรประมาณนี้นะครับแต่อันนี้เป็นปลาดุกทอดนะครับ ปลาดุกทอด เรามาคลุกแป้งก่อนนะครับ แล้วก็ กระเทียมเนี่ยผมไม่สับนะครับผม ใช้วิธีการหั่นซอยนะครับ ซอยให้เขาบางๆเงี้ยแล้วเอาไปทอดนะครับ พริกแดงจินดาเดี๋ยวเอาไปบุนะครับบุก่อนแล้วก็ไปทอด นะครับเราไม่ใช่พริกเรา อันนี้เราใช้พริกสดในการทอดนะครับ แล้วก็นี่ครับในส่วนของการปรุงก็จะมีน้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสหมู ผสมกันนะครับอยู่ในนี้เลย ครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ ครับจากนี้นะครับเราจะเริ่มทอดกันเลยนะครับ นี่กระทะนี้คือมันจะสีไม่ค่อยสวยหน่อยเพราะผมเพิ่งทอด ไข่จะอมไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะเพิ่งใช้น้ำมันอันนี้ทอดรอบสองเนาะไม่เป็นไร ทอดเลย ปลาดุกคลุกแป้งทอดก่อนนะครับ จะได้ไม่ติดกระทะ ครับพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกผมจะใส่กระเทียมไปก่อนนะครับเปิดไฟก่อน ใส่พริกไปก่อนนะครับ ครับผมก็จะคั่วพริกให้เขามีความสุกในประมาณขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอาเขาขึ้นพักก่อนนะครับแล้วผมจะเจียวกระเทียม ก่อนแล้วค่อยมาลงใส่รวมกันนะครับ ครับหลังจากนี้นะครับผมจะทำการเจียวกระเทียมนะครับ ดีไฟนิดนึง ครับ เราก็เจียวกระเทียมมาสักระยะหนึ่งนะครับ จนกระเทียมเริ่มมีสีเหลืองสวยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันออกก่อนนะครับ ครับ หลังจากเอาน้ำมันออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเทพริกที่เราคั่วไว้ครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นปลาดุกที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะเตรียมเครื่องปรุงที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะตัดไฟหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เพราะว่าส่วนเนื้อปลาดุกกับกระเทียมพริกเขาเข้ากันแล้ว เราจะอาศัยความร้อนที่ยังมีอยู่นะครับ เพื่อทำให้ตัวน้ำตาล เกลือ ผงปรุงรสเขาละลายเข้านะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ ปลาดุกทอดกรอบพริกกระเทียม ยังไงครับ กรอบ หอม โอ้โห มีความเผ็ดจัดจ้าน แห้งๆ กรอบๆ รับประกันความอร่อยฟินกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ